มีคนมาถามผมว่าถูกฟ้องนะครับตามสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เงินกู้ หนี้เบิกเงินเกินบัญชีค่าเบี้ยประกันเนี่ยต้องนับอายุความยังไงนะครับวันนี้เนี่ยผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับเพื่อว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนที่ถูกฟ้อง เกี่ยวกับเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้นะครับเช่นธนาคารมาฟ้องนะครับนะเมื่อมีการผิดนัดชำระหนี้นะครับเจ้าหนี้และก็ลูกหนี้เนี่ยอาจดำเนินการได้หลายลักษณะและวิธีการนะ แต่แนวทางหนึ่งที่มักจะทำกันอยู่ก็คือเรื่องการปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับ นะอาจจะมีการตกลงกันเกี่ยวกับหนี้ที่ค้างชำระอยู่นะครับว่าจะดำเนินการยังไงต่อไปนะครับแต่การทำสัญญาลักษณะปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ย ก็ไม่มีหลักประกันว่า เมื่อทำไปแล้วเนี่ยนะจะไม่เกิดปัญหาขึ้นนะครับและก็หลายกรณีเนี่ย ก็เกิดการผิดนัดชำระหนี้นะครับ หลังการทำสัญญาไปแล้วเนี่ยปัญหาที่จะนำมากล่าวนะครับตอนนี้เนี่ยครับนะในกรณีปรับปรุงโครงสร้างหนี้ไปแล้วเนี่ยผิดนัดชำระหนี้เนี่ยต้องฟ้องภายในกำหนดอายุความเท่าใดนะครับนะ มีตัวอย่างให้ฟังนะครับเช่น ผมเอาตัวอย่างมาดีกว่านะเช่นนายหอหีบนะครับได้ขอสินเชื่อจากธนาคารแห่งหนึ่งนะครับหลายรายการนะได้ทำสัญญา กู้ยืมเงินนะครับจำนวน 100,000 บาทนะครับแล้วก็ทำสัญญากู้เบิกเงินเกินบัญชีพร้อมทั้งจำนองที่ดินและก็สิ่งปลูกสร้างบนที่ดินประกันตามสัญญา ที่กำหนดไว้นะครับ นะมีการทำประกันสิ่งปลูกสร้างนะครับ หากนายหอหีบเนี่ยไม่ชำระเบี้ยประกันภัยนะครับยอมให้ธนาคารเนี่ยชำระไปก่อนแล้วก็มาเรียกคืนจากนายหอหีบทีหลังได้นะครับต่อมานะครับนายหอหีบเนี่ยผิดนัดชำระหนี้ธนาคารครับจึง เรียกให้นายหอหีบเนี่ยมาพูดคุยนะครับทั้งสองฝ่ายก็ตกลงกันทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ไปแล้วนะครับ โดยนายหอหีบเนี่ยรับว่าเป็นหนี้ตามสัญญาดังกล่าวต่อธนาคารนะครับโดยนายหอหีบเนี่ยตกลงจะผ่อนชำระหนี้ทั้งหมด ให้แก่ธนาคารภายในกำหนด5ปีนะครับโดยถือหลักประกันตามสัญญาเดิม เป็นหลักประกันตามสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ด้วยนะครับนะ ยังไงก็ตามนะครับ มันก็เกิดปัญหาขึ้นมาครับ ว่านายหอหีบเนี่ยผิดนัด ชำระหนี้ตามสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับ จนเป็นเหตุให้ธนาคารเนี่ยนำมาฟ้องคดีเพื่อบังคับ ให้นายหอหีบเนี่ยชำระหนี้นะนายหอหีบต่อสู้ว่าธนาคารฟ้องคดีนี้เนี่ยเมื่อพ้นกำหนดอายุความ5ปีนะเนื่องจากสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้กำหนดให้ต้องมีการผ่อนคืนทุนเป็นงวดๆการฟ้องตามสัญญาดังกล่าวจึงต้องใช้อายุความ5ปีนะเขาสู้แบบนี้นะครับนะ ตามกฎหมายก็บอกว่าการกำหนดอายุความที่เป็นข้อโต้เถียงกันนะครับในกรณีที่เกิดขึ้นนี้นะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 193/33 เนี่ยกำหนดอายุความไว้5ปีสำหรับหนี้เงินที่ต้องผ่อนชำระคืนเป็นงวดๆหากถือว่าสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้อยู่ภายใต้กำหนดอายุความดังกล่าวแล้วเนี่ยอาจทำให้คดีที่ธนาคารฟ้องนายหอหีบเนี่ยนะ นี้เนี่ยขาดอายุความได้นะครับนะยังไงก็ตามนะครับ กรณีการทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้รายนี้นะครับ เกิดจากหนี้ที่นายหอหีบเนี่ยไปขอสินเชื่อรูปแบบต่างๆจากธนาคารหลายประเภทเพียงแต่มีการผิดนัดชำระหนี้ต่างๆเหล่านั้นนะครับจนเป็นที่มาของการทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้รายนี้นะครับเมื่อดูจากข้อตกลงนะครับระหว่างธนาคารกับนายหอหีบไปแล้วเนี่ยไม่ปรากฏข้อความที่แสดงให้เห็นว่าคู่กรณีตั้งใจจะให้มูลหนี้เดิมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสัญญากู้ยืมหรือว่าสัญญาเบิกเงินเกินบัญชี นะครับระงับไปนอกจากนั้นนะครับสัญญายังกำหนดให้ถือว่าหลักประกันตามสัญญาเดิมเป็นหลักประกันตามสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ด้วยนะครับทำให้การทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ นี้นะครับไม่เป็นการแปลงหนี้ใหม่นะครับ นะสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้อันนี้ไม่เป็นการแปลงหนี้ใหม่ที่จะทำให้ลูกหนี้เดิมเนี่ยระงับไปนะครับการทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้จึงเป็นเพียงการ ตกลง จัดการเกี่ยวกับเรื่องงวดการชำระหนี้ตามมูลหนี้เหล่านั้นเท่านั้นนะครับมูลหนี้เดิมเหล่านั้นเท่านั้นนะครับการนับอายุความฟ้องร้องคดีจึงต้องกลับไปดูอายุความของมูลหนี้แต่ละรายไม่ว่า ขาดอายุความในแต่ละส่วนนั้นหรือไม่ นะ ก็ตามกฎหมายอันนี้นะครับ นะเขาก็บอกว่า ในส่วนหนี้ค่าเบี้ยประกันภัย ถือว่าการที่ธนาคารจ่ายเงินไปก่อนเป็นเรื่องที่ตัวแทนจ่ายไปแทนตัวการตามข้อตกลงที่ธนาคารมีสิทธิ์จ่ายเงินนี้ไปก่อนแล้วค่อยมาเรียกคืนได้ จึงนับอายุความ10ปีนะเมื่อนับจากวันที่จ่ายไปถึงวันฟ้องแล้วเนี่ยไม่เกิน10ปีหนี้ส่วนนี้จึงไม่ขาดอายุความนะครับ กรณีที่ทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลง สิ่งที่เป็นสาระสำคัญของหนี้เดิมนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการแสดงให้เห็นว่าต้องการให้หนี้เดิมเนี่ยระงับไป การนับอายุความฟ้องร้องคดีต้องพิจารณาจากอายุความของหนี้เดิม เป็นรายกรณีไป ไม่อาจนับรวมกันโดยถือเอาสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เป็นหลักได้นะครับอันนี้เป็นฎีกาที่ 1062/64 นะครับนะไปหาดูเอาได้นะครับนะ เอาสรุปง่ายๆคือ ถึงแม้ว่ามีการปรับปรุง โครงสร้างหนี้ใหม่นะครับ เขาเอาสัญญามาให้เราเซ็นนะครับธนาคารมาให้เซ็นเนี่ยเราก็ต้องดูในเนื้อหาของ สัญญาดังกล่าวว่ามีการระงับหนี้เดิมไหม นะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญของ มูลหนี้เดิมหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงในสัญญาดังกล่าวเนี่ยก็ให้นับอายุความตามมูลหนี้เดิมตามสัญญาเดิมนะครับนะแต่ว่าถ้ามีการเขียนในสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ว่าให้ระงับหนี้เดิม โดยแปลงเป็นหนี้ใหม่ขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ก็ต้องมาดูเรื่องอายุความใหม่แล้วนะครับนะก็ ฝากคลิปนี้เอาไว้แล้วกันครับเอาเป็นกรณีศึกษานะครับว่าใครโดนฟ้องเกี่ยวกับสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ไปเนี่ยนะเผื่อเป็นข้อต่อสู้ได้ครับ ก็คอยติดตามสาระดีๆนะครับ จากรายการของผมนะครับก็กดไลค์กดแชร์ไปแล้วกันนะครับก็มีคลิปดีๆก็จะเอามาพูดต่อนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ